เอาเอามีดสะมันก็เลยล้มเนาะทุกคน
ได้แล้วดอกนึง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคำสาวผู้ไทย และสำหรับมื้อนี้สาวคำกะสิพาพี่น้องไปหาเห็ดเนาะแต่ว่าอันได้ยินเขาว่าได้หั้นนะพี่น้อง แต่อันไปลองเบิ่งนี่แหละเนาะว่าสิได้บ่หรือแนวใดตอนนี้ก็ไปกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวทุกคนเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งเนาะ ดอกน้อยๆเนาะทุกคน นี่นี่เห็ดเพิงเนาะทุกคน และอันนี้ก็แม่นเห็ดขมเนาะพี่น้องบ่เอามัน <laughs> เยี่ยมกระตาเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวนิงเพิ่นก็เก็บเห็ดอยู่เนาะ มากับสาวนิงเนาะพี่น้อง ไปทางเลยอีก ไปพี่น้องมันยังน้อยอยู่เลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยฉันเห็นแล้วจ้า เห็นแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง มันยังน้อยอยู่เนาะ นั่นแหละเขาจึงบ่เห็นมันน้อยดิพี่น้องเฮ็ดนะฮะเดี๋ยวสาวนิ่งยังน้อยอยู่บนนี่แม่สาวนิ่งได้ดอกนี่พี่น้องนี่อยู่กระตาหาเห็ดพึ่งเนาะทุกคนหมดแล้วบ่
เอาบ่นี่จ้ะ
เอาแล้วนะเออเนี่ยมันยังน้อยอยู่เนาะเดี๋ยวพี่น้องอืมตีนมันอะเยอะเลยเนาะยาวๆพี่น้องตีนมันได้มาหาบางทางนี้อีกกูลงไปอันนั้น อันนี้กะ เห็นอีกแล้วเนาะทุกคนดอกนึงอันนี้แม่น เห็ดลิ้นหมาเนาะทุกคน มันขมเนาะแต่สาวคำกับมีเอาเนาะเห็ดตัวนี้เนาะ เห็ดลิ้นหมา เอาเมื่อแกงกะมันขมนะทุกคนเลยบ่ได้เอา มาหาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน มันยังน้อยอยู่ทุกคน มองเขาซะเนาะ กล้วยสิล้มเลย ยังมาหาทางนี้ก่อนเนาะทุกคน ยังสะหาก่อน เด้ทุกคน เด้พี่น้องได้แล้วสองดอกเนาะพี่น้อง ดอกงามงามเลย มีแต่ดอกงามๆเนาะยังน้อยอยู่เนาะพี่น้อง อืมดูดิ เนี่ยพี่น้องอยู่กระตากันเลย น่ะมันยังน้อยอยู่เนาะนี่ บ่เอาก็ยังปลูกไว้ตัวนี้เนาะ ได้อีกแล้วเนาะดอกนึง เดี๋ยวทุกคนได้อีกแล้วดอกนึง มันยังน้อยอยู่เนาะ เบิ่งในนี้ก่อนอ่าเห็ดลิ้นหมา เห็นแต่เห็ดลิ้นหมานี่เอ้ยนะเห็ดลิ้นหมาเห็นอีกแล้ว ตอนนี้ก็มาเยี่ยมกระต่าเนาะพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ป้าทุกคนมีแต่ดอกงามๆเนาะทุกคน แต่เห็ดเพิ่งเนาะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง นี่ไง มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ยังน้อยอยู่เนาะ เด เด้ดอกนี่ สะหลายมันก็เลยล้มเนาะทุกพี่น้อง นี่นะแถวนี้ เดี๋ยวดอกนี่พี่น้อง ได้อีกแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง สองดอกเนาะ ได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง สาวหนึ่งเนาะพี่น้อง ได้บ่นี่ เอ้โหมีแต่ดอกเยอะเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เห็นอีกแล้วเนาะพี่น้อง โอ้โห มีแต่ดอกงามๆ เนี่ยทุกคน เห็ดเพิ่งน้ำข้ามเนาะพี่น้องนี่ ดอกแดงๆ เรื่องเห็ดพี่เลย เห็ดขมเนาะพี่น้องนี่ เห็ดลิ้นหมามันขม บ่ได้เอาเนาะพี่น้อง เห็นอยู่ป่ะนี่ ได้จักดอก ดอกหนึ่ง สนิงเพิ่นได้ดอกหนึ่งพี่น้อง อ่ะกระตาเสื้อกระตาเลย เดี๋ยวทุกคน ดอกตุ้ยตุ้ย ได้ได้แล้วดอกหนึ่ง เอ้าเดี๋ยวมือแล้วบ่เฮ้ย หมดแล้วคือบ่
เด้
เดเห็นอีแล้วนิ่งดอกนึง อ่าน่ะมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เมื่อตัดอยู่เฮิรนเนาะตีนมัน <laughs> ยามมันมีได้หลายตัดอยู่พี่ว่า
อันนี้ได้จะเฮ็ดลิ้นมาได้เนาะ
เมื่อตัดอยู่เฮิรนเด้ ดอก
ได้เฮ็ดลิ้นมาแล้วเนาะ
เฮ็ดลิ้นมาแล้วบ่เอามันขม ขมแล้วไม่เอา เอาเฮ็ดพี่เลยสนุกแดงๆนี่
จักเลย ไม่เอาได้บ่เลย
อืม มันเบอ
ยังได้ลงคุมเลย
สะมันอยู่แถวๆ เบิ่งหามีดสะมันก่อนเด้เห็นอีแล้วพี่น้อง นะ ดอกตุยๆ เห็นอยู่ ตัวได้เห็นอยู่บ่น่ะ เดี๋ยวพี่น้อง มันยังน้อยอยู่น่ะเอ้ย อ่ะ ได้เลย เดี๋ยวพี่น้อง เห็นอีแล้วดอกนึง
อ้าว ตาดิ
เห็นบ่นี่ นี่บ่
แม่
แม่งพี่เลย
อันนี้คือ
อืมบงกือ เห็นแล้วพี่น้อง อ่ามีแต่ดอกน้อยๆเด้อน่ะ จีจีอยู่ เออลงก็ลง อ่านั่นนี่ก่อน อ่านิ่งๆน่ะ
เลย เขาเย็บ
อืม มันหมุนดิ เขาเขาเย็บมันน่ะ มันยังน้อยเนาะเอาเอาเบอร์ไม้ปกไว้เนาะมันน้อย
ว่าจะมาสกิน
มันว่าบ่ได้แล้วเธอหน้าเธอหน้า คันบ่ขึ้นมากะคนอื่นขึ้นมา แล้วก็เอาอ้ามันน้อยๆอยู่นะ เห็นอีแล้ว เบิ่งหัวหน้ากันได้ทีละนะเอ้ย
เอาเอา
เอ้าคือมีแต่ดอกบานโอ้ยของตู
อืมให้ลิ้นหมาพอ
<laughs> น่าเอาติงนะ
เออ
ได้หลายเติบนะ
จะจูม
มีแต่จูมัน
เอาแกงอะไรเด้
อืม เดี๋ยวพี่น้องเห็นอีกแล้ว อ้า พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกน้อยๆเนาะพี่น้อง มันอ้อบอลละน้อยเนาะพี่น้องอ้อบอลละสี่ห้าดอกนะ อ้อมีหลายไปเลย บอลละน้อย นี่ก็กำลังย่างเลาะหาเห็ดอยู่เนาะพี่น้อง สาวหนิงนะก็ได้ ได้บ่หนิง เด้เห็นอีกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งเนาะ บอนละน้อยพี่น้องเอ้ย ได้บอนละดอกละสองนะ มันหักก็เริ่มอื้อ ทุกคนดอกหนึ่ง เห็นอีแล้วพี่น้องสองดอกเนาะได้อีแล้ว อ้า นะพี่น้อง ดอกบักเยอะๆเนาะพี่น้อง อีแล้วพี่น้อง สองดอก เห็นอยู่ได้หน้าเอ้ย บาน อันมาเยี่ยมกระต้าเนาะพี่น้องว่าอันได้หลายซ้ำใดหะนะมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อันพักติ้วเนาะเอามือไว้ซื้ออันแกงเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้องส้มจังน้อยพอดีแซ่บเนาะ ก็เลยเอาผักติ้วมาซื้อน้ำมีแต่ดอกเยอะๆพี่น้องเฮ็ดเพิ่งอันเหลืองทั้งหมดเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็ มีแต่ดอกเยอะๆได้กันเนาะพี่น้อง หาส่วนหลายมัน ก็ยังน้อยก็หลายเนาะพี่น้องนะแบบนี้นะ หลายดอก ได้สะหาเนาะพี่น้องจังเห็นเนาะมันยังน้อยแน่โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะเมื่อซำนี้ก่อนเนาะสาวคำกะซีเมื่ออันเฮิรนแหล้วเนาะพี่น้องกลับบ้านแหละบัดนี้ก็ได้เนาะหาเฮ็ดกะได้พอแกงแหล้ว อัน ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย